คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
กรรมรัก Love Karma ตอนที่ 8 รอคอย Part 9ไอ้ไม้กูไปนั่งร้านกาแฟกับมึงนะ ผมยื่นหน้าไปอ้อนไอ้ไม้หลังจากจบชั่วโมงเรียน ไปจีบสาวอีกสิมึงอ่ะ ไม่ใช่ กูจะยืมแล็ปท็อปมึงไปพิมพ์รายงานหน่อยอ่ะ รายงานของกูยังไม่เสร็จเลย ผมหันไปกระซิบบอกกับไอ้ไม้เพื่อนสนิทของผม ในใจมันก็เกรงมันอยู่มาก เพราะผมไม่ค่อยอยากจะรบกวนยืมแล็ปท็อปมันไปพิมพ์งานของตัวเองอยู่บ่อยๆ มึงยืมเครื่องกูไปทำที่บ้านก่อนก็ได้ วันนี้กว่ากูจะเลิกงานก็ค่ำแล้ว กลับไปคงไม่ได้ทำ มึงเอาเครื่องกูไปทำส่วนของมึงก่อน แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยคืนกูพรุ่งนี้ก็ได้ ไอ้มาหยิบกระเป๋าสะพายสีดำสำหรับใส่แล็ปท็อปของมันมาให้ผม ผมยื่นมือออกไปรับมาด้วยความเกรงใจ ไอ้มาเป็นเพื่อนสนิทของผมและผมรักมันมาก มันเป็นคนอ่อนโยนจิตใจดีมีน้ำใจกับผมเสมอ และดูเหมือนมันจะเข้าใจความไม่พร้อมในอุปกรณ์การเรียนของผม แต่มันก็ไม่เคยพูดอะไรออกมาให้ผมรู้สึกแย่หรือรู้สึกกระดากอายเลยสักครั้ง แม้จะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว ผมก็ยังไม่มีเงินซื้อคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปใช้เป็นของตัวเอง ผมก็ได้ไอ้ไม้นี่แหละ ที่คอยให้ยืมแล็ปท็อปส่วนตัวของมันมาใช้โดยไม่หวงเลย บางทีผมก็ไปนั่งทำงานอยู่ในร้านกาแฟที่ไอ้ไม้ทำงานอยู่ เพราะว่าช่วงมันทำงานพิเศษ 4-5 ชั่วโมง ผมก็พอพิมพ์รายงานได้ ผมไม่กล้าไปขอเงินกับไอ้ไม้ไอ้จอมซื้อแล็ปท็อปเครื่องใหม่เกรงใจมัน แค่มันหาเงินผมเรียนเป็นค่าเทอมค่ารถค่าข้าว ซื้อเสื้อผ้าให้ผมก็กระดากอายเกรงใจพวกมันจะตายห่าอยู่แล้ว ร้านกาแฟที่ไอ้ไม้ทำงาน ผมได้มีโอกาสเจอกับบิลพนักงานคนหนึ่งของที่ร้าน ผมรู้จักคำว่าตกหลุมรักก็เพราะว่าเธอคนนี้ ผมรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลยเวลาอยู่ต่อหน้าบิล ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ผมเขินจริงๆ เวลาอยู่ต่อหน้าบิล จะเสร็จไหมว่างานน่ะ กูว่ามึงหอบเครื่องกลับบ้านไปที่บ้านน่าจะง่ายกว่านะ มานั่งจ้องหน้าสาวแบบเนี้ย100 ปีงานก็ไม่เสร็จหรอก ไอ้ไม้มันเดินมาสะกิดผม ก็มึงไม่ช่วยกูจีบอ่ะ ผมว่าให้มัน เพราะผมเคยขอให้มันช่วยเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผมกับบิล แต่มันดันปฏิเสธผมไปเนี่ยสิ เรื่องของมึงเลยไม่เอาหรอกอยากจีบก็จีบเองสิ ไอ้ไม้ปฏิเสธผมอย่างไม่มีเยื่อใยนี่ถ้ากูไม่รู้เรื่องมึงกับไอ้ซันมาก่อนกูจะคิดว่ามึงอ่ะหวงบิวเอาไว้จีบเองซะอีกผมค้อนให้ไอ้ไม้ แล้วนี่ไอ้ซันกับเบลไปไหนวะ ผมถามออกไปเพราะอย่างน้อยก็คิดว่าไอ้ซันน่าจะบอกกับมันว่าไปไหน ไม่รู้ว่ะแต่กูไลน์ไปบอกมันแล้วนะว่ามึงจะมานั่งทำรายงานที่ร้านเนี่ย นี่พวกมึงคงไม่ได้กำลังนินทากูอยู่ใช่ไหม ไอ้ซันเดินเข้ามากอดคอไอ้ไมค์จากด้านหลังผมเห็นไอ้ไมค์ยิ้มด้วยความดีใจ นึกว่าจะทิ้งให้กูกับไอ้ไมค์ทำกันสองคนซะอีกแล้วนี่ไอ้เบลล่ะไม่มาด้วยกันเหรอ ผมหันไปชะเง้อคอมองเพื่อนสาวแสนสวยหนึ่งเดียวในกลุ่มที่ปกติจะตามติดไอ้ซันยังกับเงา ไม่มาเห็นบอกว่ามีธุระ ไอ้ซันบอกแล้วเลื่อนเก้าอี้เข้ามานั่งข้างๆผม แปลกแฮะปกติเห็นตามใจมึงแจ ผมเคาะปากกาลงบนหัวตัวเอง มึงนี่ก็แปลกพอกูตัวติดกันมึงก็ประชดพอห่างกันมึงก็ประชดตกลงมึงจะเอาอย่างไหนกันแน่วะไอ้นาย ไอ้ซันยกมือมายีหัวผม ไอ้เหี้ยซันอย่ามายีหัวกูผมกูยุ่งหมดแล้วเนี่ย ผมปัดมือมันออกไปและใช้มือลูบจัดทรงผมตัวเองให้เข้าที่เข้าทาง มึงมองหาใครนักหนาวะไอ้นาย ไอ้ซันทักผมขณะผมกำลังพยายามชะเง้อคอมองดูว่าลูกค้าที่บิวเดินเอากาแฟไปเสิร์ฟแล้วไปนั่งคุยด้วยอยู่นานสองนานเป็นใครเพราะไอ้คนคนนั้นมันนั่งหันหลังให้กับผมมี partition กั้นเอาไว้ผมก็เลยมองไม่เห็นหน้ามันที่ผมสงสัยก็เพราะว่าดูบิวจะมีความสุขแถมยังคุยไปยิ้มไป ใครว่าไอ้ไมค์คนนั้นอ่ะ ผมบุ้ยปากไปทางลูกค้าที่บิวกำลังนั่งคุยอยู่ด้วย อ๋อก็นักศึกษามอเรานี่แหละ ไอ้ไมค์ตอบนิ่งๆ ทำไมบิวต้องไปนั่งคุยกับมันนานขนาดนั้นด้วยวะ ผมเบะปากใส่ด้านหลัง partition อันนั้นได้แต่ชะเง้อคอมองด้วยความอิจฉาเพราะบิวไม่เคยเข้ามาคุยกับผมเลย กูยังมานั่งคุยกับมึงเลยเขาอาจจะแค่รู้จักกันก็ได้นะ ไอ้ไมค์หัวเราะแล้วหันหน้ามองไปที่บิวซึ่งกำลังส่งยิ้มมาทางโต๊ะพวกผมผมยิ้มตอบกลับไปด้วยใบหน้ารู้สึกเขินๆนานๆบิวจะยิ้มให้ผมสักทีปกติทำแต่หน้านิ่งๆใส่ผมตลอดผมไม่รู้หรอกว่ายิ้มเมื่อกี้บิวยิ้มให้ใครแต่ผมคิดเข้าข้างตัวเองไปก่อนว่าบิวยิ้มให้ผม แต่กูเป็นเพื่อนมึงไงแถมต้องมาทำรายงานด้วยกันมึงมานั่งคุยกับกูอ่ะไม่แปลกหรอก ผมบอกความแตกต่างทันทีไอ้ไมค์พยักหน้าตอบกลับไปทางโต๊ะนั้น ไอ้นายเขาสองคนอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้มึงจะคิดมากอะไรนักหนาเนี่ยทำงานได้แล้วเดี๋ยวรายงานมึงก็ไม่เสร็จหรอก ไอ้ไมค์หัวเราะฮื่อๆส่ายหัวแล้วเดินทิ้งผมให้นั่งอยู่กับข้อมูลทำรายงานกับไอ้ซันต่อไป เย็นวันนี้ผมมานั่งรอไอ้ไม้อยู่ตรงตีนบันไดขึ้นไปกุฏิห้องพักพี่เป้เมื่อจวนใกล้ค่ำแล้วเพราะไอ้ไม้มันโทรมาบอกผมว่ามันจะเข้ามาหาผมดีใจมากที่ได้ยินคำว่าไอ้ไม้จะมาหาผมเดี๋ยวนี้ไอ้ไม้มันมีเงินเยอะแยะมีรถขับอย่างเท่มีสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือใส่ประดับบารมีเสี่ยไม้อย่างที่ชอบเรียกตัวเองบ่อยๆผมเห็นมันทีไรก็นึกดีใจกับมันทุกทีเพราะมันได้เป็นอย่างที่มันอยากเป็นแล้วไอ้ไม้จอดรถเก๋งคันใหญ่ตรงลานจอดรถใต้ต้นโพข้างๆรถเก๋งคันหนึ่งซึ่งจอดรถติดเครื่องยนต์อยู่นานแล้วแต่ผมมองไม่เห็นว่าเจ้าของรถข้างในอีกทั้งไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตารถนี้ด้วยไอ้ไม้เดินลงจากรถแล้วก็เดินตรงมาทางผมทันที เฮ้ยไงรอนานไหมมึง นานชิบหายยุงกัดกูจนตัวลายไปหมดแล้วเนี่ย ผมลุกขึ้นยืนแล้วกระโดดไปยืนอยู่ต่อหน้ามันด้วยความดีใจที่มันแวะมาหาผมขี้บ่นขี้โวยวายงอแงเหมือนเดิมเลยนะมึงเนี่ย ไอ้ไม้เดินเอามือมายีหัวผม อย่ายีหัวกู ผมยกมือไปปัดมือมันออกแล้วยกตีนไปถีบขาแข้งมันเบาๆไม่ยีตั้งหลายวันขอยีเล่นหน่อยเถอะนะ ไอ้ไม้หัวเราะชอบใจแล้วก็แกล้งผมไม่เลิก มึงมาหากูมีอะไรคิดถึงกูละสิ ผมยกมือขึ้นมากอดอกแล้วเชิดหน้าใส่มันทุยคิดถึงมึงกูคิดถึงหมาดีกว่า มึงไอ้ไม้ไอ้แล้วกูเกลียดมึง ผมยกขาขึ้นไปเตะมันแรงๆตั้งแต่เด็กจนโตผมกับไอ้ไม้ไม่เคยพูดดีๆใส่กันเลยสักครั้ง ถึงผมจะด่ามันยังไงมันก็ไม่เคยโกรธผมก็คงเหมือนกับผมที่ต่อให้มันแกล้งผมยังไงผมก็ไม่เคยโกรธมันจริงๆสักที เอ้านี่กูซื้อมาให้เป็นรางวัลให้เด็กขยัน ไอ้ไม้ยื่นถุงกระดาษใบใหญ่ที่มันหิ้วลงมาจากรถส่งมาให้ตรงหน้าผมรับถุงกระดาษใบใหญ่นั้นขึ้นมาเปิดออกดูแล้วกระโดดด้วยความดีใจ มึงซื้อให้กูเหรอเนี่ย ให้หมามั้งก็ยื่นใส่มือมึงไปเมื่อกี้ไอ้ควายเอ้ย ไอ้ไม้มันด่าผมมึงสิควายกูไม่ใช่ควายนะ ผมหยิบแล็ปท็อปเครื่องใหม่เอี่ยมราคาหลายหมื่นออกมาเปิดดูด้วยความสุขต่อไปนี้ผมก็คงไม่ต้องไปยืมเครื่องของไอ้ไม้ทำงานอีกแล้วผมสามารถทำรายงานต่างๆได้เสร็จทันกำหนดตามที่อาจารย์สั่งสักทีไอ้ไม้ยืนยิ้มมองผมอยู่ตรงหน้าชะโงกหน้ามาดูเหมือนอยากจะรู้อยากจะเห็น มึงไปปล้นใครเข้ามาอีกเนี่ยไอ้ไม้ ผมยิ้มแล้วหยิบแล็ปท็อปเครื่องใหม่ของผมขึ้นพลิกไปพลิกมาด้วยความตื่นเต้น เรื่องความคิดจันไรจังไรเนี่ยไม่เคยเกินมึงจริงๆเลยนะไอ้นายเป็นไงชอบไหมนี่รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ ไอ้ไม้มันยิ้มให้ผมแล้วหันมองไปมองหยุดสายตาอยู่ตรงรถเก๋งคันใหญ่ซึ่งจอดอยู่ข้างๆรถมันครู่หนึ่ง ชอบขอบใจนะมึง ผมเงยหน้าขึ้นไปยิ้มให้มันพับเก็บแล็ปท็อปเครื่องใหม่ใส่ลงไปในกระเป๋าตามเดิม นายมึงต้องตั้งใจเรียนนะเป็นเด็กดีด้วยเข้าใจไหม ไอ้ไม้ยกมือขึ้นมาลูบหัวผมเบาๆผมเงยหน้าขึ้นไปหามันความรู้สึกต่างๆที่ผมพยายามสะกดกั้นเอาไว้ก็ไหลพรั่งพรูออกมาเหมือนเขื่อนพังผมก้าวขาเข้าไปก้าวหนึ่งแล้วกอดมันพร้อมกับซบหน้าลงไปกับอกไอ้คนที่ผมตีมันเกือบแทบทุกวันด่ากันทุกทีที่เจอหน้า ไม้กูคิดถึงพวกมึง ผมพูดออกมาด้วยความรู้สึกจริงๆทั้งหมดของหัวใจร้องไห้อยู่กับอกมันโดยมีไอ้ไม้กอดผมเอาไว้แน่นมันไม่ได้ล้อเลียนที่ผมร้องไห้เหมือนกับผู้หญิงแต่มันกลับกอดผมพร้อมกับลูบหลังผมเบาๆอย่างอ่อนโยนใครจะรู้ว่าคนมือหนักตีนหนักหยาบกระด้างแบบไอ้ไม้มันจะมีอ้อมกอดที่อบอุ่นขนาดนี้ มือหนาของมันไม่ได้ยีหัวผมเล่นเหมือนทุกทีมันแค่วางลงแล้วลูบหัวผมเบาๆน้ำเสียงห้วนแบบมะนาวไม่มีน้ำที่มันชอบด่าผมแต่เวลานี้มันทุ้มนุ่มและอบอุ่นอ่อนโยนเหลือเกิน นายไม่ต้องร้องไห้นะกูจะหามาให้มึงบ่อยๆเลยกูสัญญาว่าถ้ากูมีโอกาสกูจะมารับมึงไปอยู่ด้วย ไอ้ไม้กระซิบลงมาหาผม ไม้กูคิดถึงพวกมึงกูอยากให้พวกมึงกลับมาหากู ผมร้องไห้พูดกับแผงอกของมันน้ำตาหยดเล็กๆไหลหยดเป็นรอยด่างดวงบนเสื้อเชิ้ตสีเข้ม กูขอโทษนะนายที่กูต้องทิ้งให้มึงมาอยู่คนเดียวกูขอโทษ ไอ้ไม้ยื่นมือมาเช็ดน้ำตาให้กับผม ไอ้ไม้มึงกลับมาอยู่กับกูได้ไหมกูเหงา ผมเริ่มต้นร้องไห้อีกครั้งน้ำตาที่ไอ้ไม้เพิ่งเช็ดให้ผมแห้งไปเมื่อครู่มันแย่งกันไหลออกมาออกมาจนล้นขอบตาอีกครั้ง อย่าร้องไห้ไอ้นายอย่าร้องนะมึงก็รู้ว่ากูปลอบใจใครไม่เป็น ไอ้ไม้ดึงผมเข้าไปกอดอีกครั้งเสียงห้วนห้าวของมันกระซิบปลอบผมเบาๆอยู่ตรงข้างหูนุ่มนวลและอ่อนโยนกว่าทุกครั้ง หัวใจของผมที่หนาวเหน็บเงียบเหงารู้สึกอบอุ่นขึ้นมาบ้างในอ้อมกอดของไอ้นักเลงคนนี้ กูต้องไปทำงานแล้วไว้กูโทรหามึงบ่อยๆนะ ผมกัดปากตัวเองแล้วยืนจ้องหน้าไอ้ไม้น้ำตาคลอรู้สึกใจหายเมื่อมันพูดคำว่าต้องไปแล้วทั้งๆที่มันเพิ่งจะคุยกับผมได้ไม่กี่นาที ผมคลี่เสื้อสีซีดผืนเก่าขาดๆออกมาปูเอาไว้ตรงกลางกุฏิห้องพักซึ่งครั้งหนึ่งห้องเล็กๆนี้เคยมีพี่น้องของผมมานอนเบียดเรียงกันอยู่จนแน่นผมหยิบหมอนขิดที่มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมใบเก่าๆรูปทรงมันย้วยนุ่มนิ่มออกมาวางเรียง5ใบในตำแหน่งเดิมเหมือนกับเมื่อครั้งก่อนที่ผมมีพวกมันนอนเป็นเพื่อน พัดลมตั้งโต๊ะเก่าๆ ฝุ่นจับ3ตัววางเรียงเปิดอยู่ปลายตีนผม เสียงดังแกรกๆสะท้อนอยู่ในความเงียบ ภาพแห่งความทรงจำต่างๆ เมื่อครั้งที่ผมยังมีพี่ๆทุกคนนอนเคียงข้างอยู่ร่วมคุยกับผม หัวเราะด้วยกันมันย้อนกลับเข้ามาเหมือนเงาสะท้อนอันแสนสุข หากแต่ตอนนี้เวลานี้มันเหลือเพียงแค่ผมที่ยังคงนั่งจมอยู่กับความทรงจำนั้นเพียงลำพัง ตรงข้างฝาห้องนั้นชุดนักศึกษาใหม่เอี่ยมของพี่เป้มันยังคงแขวนอยู่ที่เดิมเหมือนรอคอยเจ้าของมันกลับมาหาเช่นเดียวกันกับผม ผมยังคงเป็นคนที่ทำหน้าที่ปูเสื่อเก่าๆแล้วเอาหมอนออกมาวางรอคอยให้พี่ๆทุกคนกลับมาหาเหมือนทุกวัน คืนวันแล้ววันเล่าผมเฝ้ามองประตูกุฏิผุๆบานนั้นหวังว่ามันจะถูกมือใครสักคนเปิดออกมาแล้วมีพี่ๆคนใดคนหนึ่งเดินกลับมาหาผมแต่จนวันนี้ประตูบานนั้นก็ไม่เคยถูกใครเปิดเข้าออกนอกจากผม ผมเดินไปหยิบเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวตัวนั้นปลดมันออกมาจากไม้แขวนเสื้อแล้วสวมมันทับลงไปกับเสื้อยืดตัวเก่าๆของผม เสื้อเชิ้ตตัวใหญ่จนแขนสั้นๆของผมไม่สามารถยื่นปลายนิ้วโผล่พ้นแขนเสื้อออกมาได้ผมทิ้งตัวลงนอนหมุนหมอนใบเก่าของตัวเองแล้วเอื้อมมือไปหยิบหมอนย้วยๆใบหนึ่งขึ้นมากอด มือข้างหนึ่งล้วงลงไปภายใต้คอเสื้อยืดสีซีดเก่าๆสร้อยคอหนังซึ่งมีหัวใจครึ่งซีกผมไม่รู้ว่าหัวใจอีกครึ่งหนึ่งของผมตอนนี้มันไปอยู่ที่ไหนผมยกเอาจี้หัวใจครึ่งดวงนั้นขึ้นมาแตะเบาลงตรงริมฝีปาก แล้วเริ่มต้นร้องไห้เหมือนกับคนจวนเจียนจะขาดใจ หัวเข่าทั้งสองข้างงองุ้มขึ้นมาจะโดดอยู่จนเกือบถึงหน้าอก ผมยกแขนบางๆนั้นขึ้นมาโอบกอดตัวเองเอาไว้ในวันที่ผมไม่เหลือใครสักคนสายตาของผมมองไปยังหมอนใบเก่าๆมันวางเรียงอยู่กับใบที่เหลือทั้ง3ใบ ซึ่งมันว่างเปล่าไร้เจ้าของ ผมคิดถึงพวกพี่นะ สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับใครชอบก็อย่าลืมดูตอนต่อไปด้วยนะครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio